สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระโอะ สระโอะนะคะ สระโอะนะคะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ซึ่งประกอบด้วย สระโอข้างหน้านะคะ แล้วก็สระอะข้างหลังนะคะเป็นสระเสียงสั้น นะคะ สระโอะนะคะเช่นคำว่าตอโอโต ไม้ตีโต๊ะ แต่ในกรณีที่สระโอมีตัวสะกดนะคะ สระโอ จะหายไปเมื่อมีตัวสะกดเช่นรอโอดอรถนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะว่าเขียนสระโอยังไง สระโอเป็นสระผสมนะคะจะมีสระสองตัวผสมกันนะคะคืออันแรกเราเขียนเลยเป็นสระโอข้างหน้านะคะตรงกลางนะคะเราจะเว้นไว้ใส่พยัญชนะนะคะเสร็จแล้วข้างหลังเป็นสระอะแบบนี้นะคะออกเสียงว่าสระโอนะคะสระโอเช่น ก โอโก นะคะ อ่ะทีนี้เราเรามาลองฝึกอ่านสะกดคำสระโอกันนะคะ ปอปอโอโออ่านว่าโป จอจอโอโออ่านว่า โจ ตอตอโอโอ อ่านว่าโต ไม่ตี อ่านว่าโต๊ะ ตอโอโตไม่ตีโต๊ะ ปอโอโปจอโอโจ แบบนี้คือแบบที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันต่อนะคะ นอโอโน บอโอโบ ผอโอโผ ลอโอโล ตอโอโตไม่ตีโต๊ะ ปอโอโป ไม้ตีโป๊ะ ต่อไปเรามาลองฝึกอ่านสะกดคำสระโอที่มีตัวสะกดนะคะ อ่ามาดูกันว่าอ่านยังไงอ่ะคำแรกนะคะกอไก่บอใบไม้ กออกอโอโอ บออบออ่านว่า กบ กอโอบกบ จอจอโอโอดอดอ จอโอดอ จด กออกลอลอโอโอ มอมกลโอม กลม กอโอบกบ จอโอดอจด กลอโอมอกลม อ่ะ เมื่อกี้เด็กๆจะสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไม อ่ะ กลับมาดูนะคะ สระโอ แต่ทำไมถึงไม่มีรูปสระโอเลย อ่ะ อธิบายให้ฟังนะคะ สระโอนะคะ แบบนี้เมื่อมีตัวสะกดเนี่ย เราจะเรียกว่าสระลดรูปนะคะ เมื่อเขามีตัวสะกดมาแทนที่สระโอ รูปสระโอจะหายไปนะคะ อ่ะ เช่น อ่ะ เรามาดู โดเรมอนสระโอกันนะคะ เห็นไหมคะ อ่า สระโอ ถ้าเกิดไม่มีตัวสะกดเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกด เราก็จะใส่พยัญชนะลงไปตรงกลางเลยใช่ไหมคะ เช่น ตอโอโตะ แบบนี้ใช่ไหมคะ ตอโอโตะ อ่า ตอโอโตะ แต่เมื่อ เมื่อมีตัวสะกด อ่า เมื่อมีตัวสะกด เข้ามาปุ๊บ กอไก่ กอไก่ใช่ไหมคะ สระโอ อ่า กอโอโกะ เมื่อมีบอใบไม้เข้ามาเป็นตัวสะกดแล้ว สระโอ จะถูกสลัดทิ้งไป อ่า บอใบไม้มาแทนที่ แล้วเวลาออกเสียงเราออกเสียง กอ โอ บอ กบ แต่รูปสระโอจะถูกตัดทิ้งไปแล้วค่ะ จะไม่มีแล้วนะคะ กลายเป็นกอโอบอกบนะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ เราดึงจอจานกับดอเด็กลงมาได้เลยนะคะ เป็นจอโอดอจด อ่า ต่อไปเหมือนกันเลยค่ะ นอหนู นอโอ กอนก อ่า ทีนี้เราลองมาฝึกอ่านกันนะคะ อ่า ลอโอมอลมไม่เอกล่ม สอโอมอสมไม่โทส้ม กรอโองอกรง ตอโอนอตนไม่โทต้น มอไอไม้ไม่โทไม้ ต้นไม้ บอโอกอบก ตอโอกอตก นอโอกอนก หอโอกอหก จอโองอจง ลอโองอลง ทอโองอทง ตอรอโองอตรง กอโอบอกบ จอโอบอจบ ตอโอบอตบ พอโอบอพบ บอโอนอบน ทอโอนอทน ชอโอนอชน ฝอโอนอฝน สอโอดอสด มอโอดอมด อโอดออด รอโอถอรถ นอโอะมอนม จอโอะมอจม ดอโอะมอดม ผอโอะมอผม รอโอะมอรมไม้เอกร่ม หอโอะมอหมไม้เอกห่ม กอโอะมอกลมไม้โทก้ม สอโอะมอสมไม้โทส้ม ตอโอะมอตมไม้โทต้ม มออะมะ ยอโอะมอยม มะยม กรออะกระ ทอโอะงอทง กระทง กรออะกระ จอโอะกอจก กระจก คออางอคาง คอโอะกอคก คางคก วอโอะงอวง กอลอโอะมอกลม วงกลม ฝอโอะนอฝน ตอโอะกอตก ฝนตก หอโอะกอหก ลอโอะมอลมไม้โทล้ม หกล้ม ยออางอยาง ลอโอะบอลบ ยางลบ สอโอะมอสมไม้โทส้ม อโอโอ ส้มโอ ต่อไปเรามาฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระโอะกันนะคะ นอโอะกอนก อยออูยูไม้เอกอยู่ บอโอะนอบน กออิงอกิงไม้เอกกิ่ง มอไอไม้ไม้โทไม้ นกอยู่บนกิ่งไม้ ขอเอาเขา สออาสะ ดออุดอดุด ลอโอะมอลมไม้โทล้ม เขาสะดุดล้ม รอเอาเรา มอไอไม้ไม้เอกไม่ คออัวรอควร ปอเออดอเปิด นออำนำไม้โทน้ำ จอโอะนอจน ลอโอะนอล้นไม้โทล้น เราไม่ควรเปิดน้ำจนล้น พออพอไม้เอกพ่อ ซออือซื้อไม้โทซื้อ รอโอะถอรถ ยอโอะนอยน คออะนอคัน หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ พ่อซื้อรถยนต์คันใหม่ อ่า รอโอะถอรถ จออดอจอด บอโอะนอบน ถออะถะ นอโอะนอถนน รถจอดบนถนน สอโอะมอสมไม้โทส้ม อโอโอ มออีมี ผอโอลอผล ตอโอโต ส้มโอมีผลโต จบแล้วนะคะสำหรับสระโอะนะคะ สระโอะที่ไม่มีตัวสะกดเช่น กอโอะโกะ ส่วนสระโอะที่มีตัวสะกดเช่น กอโอะบอกบ เมื่อมีตัวสะกดบอใบไม้เข้ามา รูปสระโอะจะหายไปนะคะ ก็จะกลายเป็นกอโอะบอกบแบบนี้นะคะ เด็กๆลองฝึกอ่านเพิ่มเติมแล้วก็ทำงานตามที่คุณ KruEve สั่งด้วยนะคะ วันนี้ KruEve ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ